นอกจากความอร่อยแล้วหน้าตาอาหารและบรรยากาศในร้านก็เป็นสิ่งสำคัญ วันนี้เราจะพาไปทานอาหารนานาชาติ ถ้าพูดถึงอาหารนานาชาติแล้วเราก็ต้องที่นี่กันเลยทงบูอีชนดง ออกจากสถานีอีชนทางประตู 4 แล้วเดินไปอีกหน่อยก็จะเจอกับ ซอยทงบูอีชนดง ซอยนี้มีชื่อเล่นว่าลิตเติ้ลโตเกียว เพราะมีร้านอาหารญี่ปุ่นตั้งอยู่หลายร้าน และร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่จะมีคนแน่นเสมอในมื้อเย็น แค่ได้ยินเสียงย่างเนื้อ ท้องก็ร้องจอกจอกแล้วล่ะ นี่ละเนื้อย่าง
อืม เนื้อย่างเขาอร่อยนะ
ไม่มีกลิ่น รสชาติเหมือนเนื้อวัว อร่อยชุ่มฉ่ำดี
รสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยครับ อร่อยจริงๆ
สงสัยไหมล่ะครับว่าเนื้อย่างเนี่ยมีอะไรดี และพระเอกของร้านนี้ที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจนั่นก็คือ
อันนี้ก็คือลิ้นวัวครับ ลิ้นวัว
อะไรกันล่ะเนี่ยนี่ลิ้นวัวเหรอเนี่ยทำไมมันถึงใหญ่นักล่ะ หั่นลิ้นวัวแช่แข็งที่มีเกล็ดน้ำแข็งสีขาวเกาะอยู่ออกเป็นแผ่นบางๆ ใส่เกลือพริกไทยน้ำมันงาลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเรียบร้อย ลิ้นวัวย่างเป็นเมนูโปรดของคนญี่ปุ่น กลิ่นหอมและรสชาติของมันทำให้คนญี่ปุ่นหายคิดถึงบ้านกันเลยทีเดียว ถ้าได้ชิมแล้วจะติดใจไม่น้อย
ยังไงครับ
รสชาติอร่อยกว่าที่ญี่ปุ่น ของเขาทำอร่อยมาก
อ๋อ ครับ
ร้านนี้ก็มีเมนูที่ทำจากส่วนต่างๆของวัว แล้วทำไมมีรังผึ้งด้วยล่ะหรือว่ารังผึ้งแบบนี้ หน้าตาเหมือนรังผึ้งยังกับแกะ นี่รังผึ้งใช่ไหมครับเนี่ย
วัวมันมี4กระเพาะครับอันนี้เป็นกระเพาะที่2จาก4นะครับ
อาฮะนี่กระเพาะที่สองของวัวเหรอเนี่ย หั่นรังผึ้งเป็นชิ้นให้พอดีคำ ใส่แตงกวาหอมและกระเทียมลงไป ยำรังผึ้งก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว มีทั้งรสนุ่มและเหนียวหนึบหนับอยู่ในจานเดียวกัน เพื่อให้ได้รสชาติสไตล์ญี่ปุ่นต้องทานคู่กับซอสที่ทำจากเต้าเจี้ยว ซีอิ๊ว และก็เกลือ
ชาวญี่ปุ่นจะเรียกว่ายากินิกุนะครับซอสนี้เราได้สูตรมาจากญี่ปุ่นโดยตรงแล้วก็มีร้านเราเท่านั้นนะครับที่ยังคงสืบทอดความอร่อยแบบดั้งเดิมเอาไว้นะครับร้านอื่นไม่มีแล้วครับมีแต่ร้านเราเนี่ยแหละคุยได้เลยครับ
ซอสนี้ยังทำได้อีกหลายเมนู เริ่มต้นโดยการสับหอมใหญ่ให้ละเอียดซะก่อน จากนั้นราดซอส ตักหอมใหญ่ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็จะได้คอหมูหมัก หรือจะเป็นไส้วัวหมักซอส ร้านนี้เขาใช้วัตถุดิบที่สดใหม่และซอสสูตรพิเศษ จึงทำให้ได้รสชาติสดใหม่ แตกต่างจากร้านอื่น ถ้าใครอยากจะลองลิ้มชิมรสอาหารญี่ปุ่นแบบต้นตำรับแล้วล่ะก็ ถ้ามาที่ร้านนี้รับรองได้ว่า ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
เวลาที่เราเคี้ยวเนื้อรู้สึกได้เลยว่ามีซอสเนี่ยซึมออกมาอร่อยมากครับ
อ๋อซอสซึมเลย
ส่วนนี่คือร้านพิซซ่าที่เปิดมาได้1 ปี ด้วยการตกแต่งร้านสไตล์อิตาลีและรสชาติของพิซซ่าทำให้ร้านนี้ได้รับความนิยม เมื่อลูกค้ามานั่งที่โต๊ะก็จะต้องตกใจกับเมนูนี้
ยังไงจ๊ะ
กอร์กอนโซล่ากับสลัดมันฝรั่งค่ะ
อืม
พิซซ่ากอร์กอนโซล่าเป็นหนึ่งในเมนูยอดนิยม เริ่มจากนวดแป้งเป็นแผ่นบางๆ โรยมอสซาเรลล่าชีส แล้วก็ตามด้วยกอร์กอนโซล่าชีส ชีสที่มีชื่อเสียงจากอิตาลี ถึงเวลาเข้าเตาอบกันแล้ว เคล็ดลับของร้านนี้อยู่ที่นี่นี่แหละ
ต้องบอกว่าเคล็ดลับอยู่ที่การอบครับต้องใช้ไฟที่พอเหมาะ
นำพิซซ่าไปอบในเตาอบที่มีอุณหภูมิสูงถึง 400 องศาเป็นเวลา 5 นาที นอกจากพิซซ่าแล้วร้านนี้เขายังทำชีสเองอีกด้วย วิธีทำครีมชีสก็ง่ายๆ เพียงใส่เลมอนกับไวน์ขาวลงไปในนมและครีมสด ที่ขาดไม่ได้คือมันฝรั่งอบจากเตาร้อนๆ อ้าว แล้วนี่ทำอะไรครับ จุดไฟทำไมล่ะเนี่ย อ๋อ รู้แล้วเพื่อรักษารสชาติ แล้วก็คงความกรอบให้เหมือนกับออกมาจากเตานี่เอง ที่ร้านนี้คุณสามารถทานพิซซ่าร้อนๆได้จนถึงชิ้นสุดท้ายกันเลยทีเดียว ชีสนุ่มๆยืดๆแค่เห็นก็หิวแล้ว เมื่อหยิบพิซซ่าชิ้นหนึ่งมาไม่มีคำพูดใดๆเกิดขึ้นเลย เพราะว่าลูกค้ามัวแต่เคี้ยวกันตุ้ยๆกันเลยทีเดียว แหมอร่อยละสิ
หนึบหนับแล้วก็ละมุนมากเลยค่ะ
ซอสของที่นี่มีรสหวานมากกว่าร้านอื่นๆค่ะ ดีมากเลยค่ะ
สลัดอกไก่ทานคู่กับผักสดๆและพิซซ่าร็อกเก็ตก็เป็นคู่เมนูเด่นของร้านนี้ สำหรับคู่รักหนุ่มสาวที่กำลังมองหาร้านสบายๆและพิซซ่าอร่อยๆ ถ้าแวะมาที่ร้านนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน การได้กินพิซซ่าแป้งบางกรอบกับผักสดๆเหมือนกับยกสวรรค์มาไว้ที่ปาก แหม่โอ้ยน่าอิจฉาจังเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
อ้ำ
อืม ว่าไงอร่อยไหม อร่อยใช่ไหม
ค่ะ พิซซ่าก็อร่อย ผักสลัดก็สดกรอบอกไก่ก็อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยล่ะค่ะ ร้านนี้ค่ะ เรามาชิมกันดูนะคะ
อืมครับ
ถ้าพูดถึงอาหารนานาชาติแล้วก็ต้องพูดถึงอาหารเกาหลี ร้านอาหารเกาหลีร้านนี้มีลูกค้าเต็มร้านทุกวัน ดูได้จากจำนวนลูกค้าที่นั่งอยู่ เมนูขึ้นชื่อของร้านนี้นั่นก็คือเกี๊ยว กับน้ำซุปกระดูกวัว ดูสิ แป้งบาง แต่ว่าไส้เนี่ยทะลักมากเลยทีเดียว
โอ้โหหน้าตาน่าทานมากเลยอ่ะโอ้โห
น่ากินจังเลยนะ น่าอร่อยมาก
แม้แต่คุณแม่บ้านผู้เชี่ยวชาญการทำอาหารยังติดอกติดใจกับรสชาติเกี๊ยวของร้านนี้
น้ำซุป ของเขาไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
อืม
น้ำซุปเขาอร่อยค่ะ เด็กสามารถทานได้อีกด้วยค่ะ
โอ้ไม่ว่าจะกินที่ร้านหรือว่าซื้อกลับไปกินบ้านรสชาติก็อร่อยไม่ต่างกันเลยล่ะค่ะ
เราไปสืบเคล็ดลับความอร่อยในครัวกันเลยดีกว่า อ้าวแล้วนี่เขาใส่ก้อนเนื้ออะไรลงไปในหม้อซุปล่ะครับเนี่ย
เราใส่ เนื้อวัวหั่นอูลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำซุปมันมีรสชาติเข้มข้นค่ะ
ใส่เนื้อวัวฮันอูลงไปแล้วต้มทิ้งเอาไว้3 ชั่วโมง ว่าแต่ว่าหม้อหนึ่งกินกันได้กี่คนละครับเนี่ยชักสงสัยละ
ก็ประมาณ100 คนค่ะ เออ
100 คนเลยเหรอครับโอ้โหเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะวันหนึ่งเราขายได้3 หม้อค่ะ
โอ้สามหม้อเลยเนาะ
3 หม้อ ใช่ค่ะ
โอ้ไม่น้อยเลยอะ
ที่ร้านนี้เขาจะตักฟองและน้ำมันออกจากน้ำซุป เพื่อให้ได้น้ำซุปที่ใส สะอาด ทุกเช้าพี่เจ้าของร้านจะเป็นคนลงมือปั้นเกี๊ยวด้วยตัวเอง แม้แต่เกี๊ยวก็ยังมีเคล็ดลับซ่อนอยู่ ไส้เกี๊ยวเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
อะไรมั่งครับ
กิมจิถั่วเขียวเต้าหู้แล้วก็หมูย่างค่ะ
โอ้หมูย่างด้วยเนาะ
นี่ค่ะ ค่ะ
รสชาติเย็นๆของกิมจิปะทะกับความนุ่มหอมของหมูย่างทำให้ได้เกี๊ยวที่อร่อยล้ำใส่ต๊อกและเกี๊ยวลงไปในชามแล้วตามด้วยน้ำซุปเข้มข้นก็เป็นอันเรียบร้อยเคล็ดลับของเจ้าของร้านคือ
คือเราใช้วัตถุดิบที่ดีและคิดว่ามันคืออาหารที่เราจะทานเอง
โอ้เหมือนเรากินเองว่างั้น
เคล็ดลับก็ มีแค่นี้ค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งเมนูที่ได้รับความนิยมของร้านนี้ก็คือถั่วเขียวทอดถั่วเขียวทอดของร้านนี้เขาจะใส่หมูสับลงไปด้วยทำให้มีรสหวาน แค่ฟังเสียงทอดน้ำลายก็สอแล้วล่ะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงชุลมุนกันอยู่ อาหารทานเล่นง่ายๆที่ทำให้คนทานนั้นมีความสุขไปด้วย
ยังไงหนู
อร่อย
อร่อยแล้วลูก
อย่าลืมแวะมาชิมความอร่อยกันที่ทงบูอิชดง
ใครๆก็ชอบอาหารที่ทำมาจากหม้อเหล็กนี้
ต้องหม้อเหล็กอะครับ
ต้องหม้อเหล็กค่ะ
ต้องหม้อเหล็ก
แม้แต่เด็กๆยังชอบอาหารที่ปรุงในหม้อเหล็ก วันนี้เราจะไปตามหาร้านที่อร่อยที่ปรุงอาหารจากหม้อเหล็กกันนะคะ เราจะไปกันที่ร้านหนึ่งแถวขยองกิโด มีลูกค้าทยอยมาไม่ขาดสายเลย
มาแล้วค่ะ
เอ้า อุ้ย ไอ้นี่มันฟักทองนี่นา ร้านขายฟักทองเหรอเนี่ย เมื่อเปิดฝาฟักทองออกมา ดูสิ มีซี่โครงตุ๋นแหมเผยโฉมออกมาแล้วค่ะ เนื้อซี่โครงตุ๋นที่นุ่มละลายในปากได้ แหมอยากจะกินสักคำจังเลย โอ้ยดูแต่ละคนสิอ้ำกันใหญ่เลยอ่ะ ขอมั่งได้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โห น่ากินจังเลย
พอเอาเข้าปากแล้วเนื้อมันละลายหายไปหมดเลยละครับแหม่
เนื้อฟักทองนุ่มละมุนลิ้นมากเลยล่ะครับ
ไหนๆก็พูดถึงหม้อเหล็กกันแล้วเราก็ตามไปดูกันที่หลังร้านกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการทำซี่โครงตุ๋นก็คือตุ๋นซี่โครงให้สุกก่อนไปรอบหนึ่งนะคะ จากนั้น ก็จะนำไปตุ๋นกับ สมุนไพรจีนอีกรอบหนึ่งค่ะ การตุ๋นรอบสองก็ทำให้ซี่โครงเนี่ยมันจะเปื่อยนุ่มลิ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ยังมีฟักทองทั้งลูกเขาจะเจาะรูค่ะเพื่อควักเม็ดออกมาและทำให้เกิดพื้นที่ตรงกลางเป็นรูแบบนี้เลยนะคะเอาไส้ออกก่อนค่ะ แหม ดูน่ากินแล้วนะตอนนี้
เราก็จะเน้นไปที่สุขภาพแล้วก็ความหอมอร่อยของอาหารนะครับ
ค่ะด้วยความใจดีของเจ้าของร้านที่คำนึงถึงความอร่อยแล้วก็เรื่องสุขภาพของลูกค้า เขาก็เลยใส่สมุนไพรจีนและก็ซอสสูตรพิเศษของทางร้านลงไป พร้อมกับซี่โครงค่ะจากนั้นก็ปิดฝามับเข้าให้ไปตามเดิมนำเจ้าฟักทองเหล่านี้นะคะใส่ลงในหม้อเหล็กค่ะ และแล้วถึงเวลาแล้วค่ะ เราก็จะมา นึ่งกันเลยนะคะ โอ้อยากจะกินแล้วสิเมื่อไหร่มันจะสุกกันแล้วเนี่ย
1 ชั่วโมงฟักทองมันถึงจะสุกนะครับต้องรอ
กว่าจะได้ทานเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะคุณขา เอาละค่ะ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเราก็ได้ลูกฟักทองที่มันวาวน่ารับประทาน เปิดดูไหมล่ะดูซิจะเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีซี่โครงนุ่มๆอยู่ในฟักทองหวานๆพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะเมนูนี้ไม่ได้เพียงความอร่อยเท่านั้นนะคะลูกฟักทองนี่นะคะได้โอบอุ้มคุณค่าทางโภชนาการและสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพเอาไว้ด้วยไม่มีอะไรเหมาะสมไปมากกว่านี้มากไปกว่าเนื้อฟักทองหวานๆกับซี่โครงตุ๋นแล้วล่ะค่ะไม่ว่าคนหนุ่มคนสาวหรือคนแก่ได้ลิ้มรสแล้วก็ รับรองแล้วติดใจแน่เลยเด็กๆก็ชอบคนแก่ก็ใช่
กินแล้วคิดถึงอาหารที่แม่เคยทำ
ฟักทองก็หวานซี่โครงก็นุ่มลิ้นมากเลยอร่อย
รู้สึกได้ว่าเนื้อฟักทองมาละลายในปากเลยล่ะค่ะ
ซี่โครงตุ๋น
หม้อเหล็ก
สุดยอด
มีร้านอาหารที่ทำมาจากหม้อเหล็กซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางย่านชุมชนอยู่นะคะ เมนูเด็ดที่เป็นตัวดึงดูดลูกค้าให้เข้าร้านนั้นก็คือ เต้าหู้ค่ะนี่ไงคะ ลูกค้าต่างหลั่งไหลมาชิมเต้าหู้สูตรเด็ดของร้านนี้กันอย่างมากมาย
ชุ่มคอมากเลยค่ะ
รสชาติไม่เหมือนที่อื่น
ก็ใช้วิธีดั้งเดิมมันเลยยิ่งอร่อยครับ อร่อยจริงๆ ยืนยันได้ครับ
เขายืนยันได้นะคะงั้นเป็นดูเคล็ดลับความอร่อยในครัวกันเลยดีกว่าค่ะว่าอร่อยสักแค่ไหน
ก็ต้องแช่ถั่วในน้ำอุณหภูมิ 4 องศาประมาณ 8-10 ชั่วโมงก่อนนะครับ
เพื่อให้ได้เต้าหู้ที่แสนจะอร่อยก็ต้องคัดถั่วกันอย่างพิถีพิถันเจ้าของร้านก็ต้องตื่นแต่เช้าทุกวันมาบดถั่วค่ะเพื่อคั้นเอาแต่น้ำซึ่งเขาใช้กรรมวิธีดั้งเดิมในทุกขั้นตอนการผลิต เมื่อได้น้ำถั่วมาแล้วก็นำไปต้มในหม้อเหล็กให้เดือด สูตรลับอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือ ดีเกลือค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับของที่ร้านนี้ค่ะดีเกลือจำไว้นะคะ
เราก็รับดีเกลือมาจากชลานัมโดซึ่งรับมาทีนึงก็ใช้ได้ทั้งปี
ที่เขาใช้หม้อเหล็กก็เพราะว่าเมื่อหม้อเหล็กร้อนจะกระจายความร้อนออกไปทั่วถึงค่ะทำให้ทุกอนูของอาหารสุกทั่วถึงกัน และแล้วก็ได้เต้าหู้สูตรเนื้อเด้งดึงมาเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเต้าหู้สดก็คือแตกเป็นชิ้นง่ายๆดังนั้นทุกขั้นตอนการทำตั้งแต่ต้นจนจบเจ้าของร้านก็ต้องพิถีพิถันอย่างมากกว่าจะได้เต้าหู้สด มาให้เรารับประทานกัน ก็ต้องเหนื่อยกันแบบนี้แหละค่ะดูสิคะออกมาแล้วหน้าตาดีดีจังเลยนะคะเนี่ย
ครับก็อย่างที่เห็นนะฮะเวลาเคี้ยวรสชาติมันจะต่างกันเลย
ตักเต้าหู้สดออกมาแล้วก็ใส่ลงในหม้อที่มีควันพวยพุ่งอยู่ก็จะได้เมนูแกงเต้าหู้สดค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เอ๊ะแปลกจังเลย เจ้าของร้านน่ะ ก็น่าจะง่วนอยู่หน้าเตาทั้งวัน แต่กลับวางมือไปแบบพรั่วแล้วก็เดินไปที่สวนซะอย่างนั้นแหละ เอ๊ะ จะไปขูดอะไรหรือจะไปขุดอะไร เอ๊ะหาอะไรอยู่หรือเปล่ายังไงกันเนี่ย ฮะขุดใจเลยจะหาสมบัติเลยคะคุณ อ้าว อ๋อที่แท้ก็มาเอานี่ค่ะกิมจิค่ะ
อ๋อผมเป็นคนฝังเอาไว้เองครับคือแถวนี้ก็มีประมาณ20ไหเห็นจะได้
โอ้โหอย่างกับฝังทองกันเลยทีเดียวไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยกิมจิที่หมักไว้ใต้ดินเป็นปีๆ โอ้โหดูน่ากินจังเลยแบบนี้แค่ทานกับข้าวสวยร้อนๆฟินแล้วค่ะฟินแล้วค่ะ และก็สิ่งที่ลืมไม่ได้นี่คืออย่างนี้เลยค่ะทำเหมือนเดิมค่ะนี่
คือว่าต้องกลบให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวหาย
กลบค่ะ กลบดินเสร็จแล้วก็เกลี่ยให้มันเรียบร้อยซะก่อน กิมจิที่ขุดขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะถูกนำมาเป็นเครื่องเคียงของเต้าหู้ทอดเหลืองกรอบแบบนี้ ความอร่อยพร้อมเสิร์ฟแล้วละค่ะ
มาแล้วค่ะ
เมื่อเมนูเต้าหู้แสนอร่อยมาถึง ลูกค้าก็ตักปั๊บเข้าปากปุ๊บ โอ้โห อร่อยไหมล่ะคะคุณป้า แล้วคุณน้องล่ะคะ
คิดถึงอาหารฝีมือพ่อกับแม่เลยล่ะครับ ไม่ต่างกันเลย
เต้าหู้ที่ทำด้วยกรรมวิธีดั้งเดิมเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ สุดยอด
เต้าหู้สดนี่แหละครับ
ต้องหม้อเหล็กถึงจะอร่อยค่ะ
อีกหนึ่งวิธีตามหาร้านอาหารที่ใช้หม้อเหล็ก คือฟังเสียงผ่าฟืนฉับเข้าให้
โอ้แรงดี เจ๋งมากแข็งแรงมาก
นึกถึงสมัยก่อนเลยนะเนี่ย
มา ใช่ใช่ใช่เราก็มารำลึกถึงอดีตต้องออกแรงแก้หนาวกันหน่อยละก็ต้องผ่าฟืนนี่ละจะได้หายหนาว
เออ เออผ่าฟืน
มาเลยอ้าวใครสนใจแต่ผมสนใจนี่แน่โอ้ยเฉียว
จะไหวหรือเปล่าคะ
แก่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีแรงอ่ะถ้าเป็นหนุ่มๆแล้วไม่เหลือ
อืผ่าฟืนนี่มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
อ้าวแน่นอนฮะ
เออ
ค่ะ ไม่ง่าย ฟืนเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับหม้อเหล็ก ก็จะต้องผ่าแบบนี้แหละค่ะ ผ่าเยอะๆค่ะ ดีแล้วแหละค่ะแบบนี้ และนี่คือร้านซุปกระดูกวัวที่เปิดมาแล้วกว่า 30 ปีค่ะ จะมีเคล็ดลับของเขานั่นก็คือ ใช้วัวฮันอูเคี่ยวในหม้อเหล็กแบบนี้ค่ะ นี่คือหน้าตาของวัวฮันอูที่หั่นแล้วนะคะ
เราใช้กระดูกวัว4 ส่วนนะครับ ทำให้น้ำซุปออกมาอร่อย
กรรมวิธีการปรุงซุปกระดูกวัวให้เข้มข้นของร้านนี้ก็คือนำกระดูกทั้งหมด เอามาต้มในหม้อเหล็กก่อน1รอบค่ะ แล้วก็นำไปเคี่ยวในหม้อเหล็กอีกรอบหนึ่งให้เนื้อมันเปื่อยยุ่ย รวมระยะเวลาในการเคี่ยวทั้งหมดก็เป็น 48 ชั่วโมงค่ะ หลังจากผ่านการเคี่ยวอย่างยาวนานก็ได้น้ำซุปสีขาวรสชาติเข้มข้น ไม่ใช่แค่น้ำซุปอย่างเดียวนะคะ ร้านนี้เขายังหุงข้าวในหม้อเหล็กอีกด้วยค่ะ แหม แค่เห็นก็หิวแล้วใช่ไหมเนี่ย ควันฉุยทีเดียวค่ะ ใส่เนื้อวัวลงไป แล้วก็ตามด้วยซุปกระดูกวัว เสร็จแล้วก็นำไปต้มค่ะให้มันเดือด ก็จะได้เมนูซุปกระดูกวัวแสนอร่อยค่ะ หน้าตาแบบนี้น่าทานไหมล่ะคะ น้ำลายไหลแล้วล่ะคุณเอ้ย
มาแล้วค่ะ
อ๋อมาแล้วเหรอ
โอ้น่าทานจังเลยอะ
เออใช่ใช่ ยังไง
อืมอร่อย
โอ้แม่ สดแล้วก็คล่องคอดีมากเลย
วิธีการกินซุปกระดูกวัวให้อร่อยนั้นต้องทำแบบนี้
ต้องใส่กิมจิลงไปด้วยนะกิมจิเนี่ยสำคัญเลยขาดไม่ได้
ยังไม่พอค่ะ ข้าวเปล่าและเครื่องเคียงอื่นๆลงในถ้วยซุปแล้วก็ทานแบบนี้ รับรองคุณจะได้พบกับความอร่อยที่แท้จริงของชีวิตจริงๆ
มันก็เหมือนยาบำรุงมันกันนะกินแล้วกระชุ่มกระชวยเตะปิ๊บกระเด็นกระดอน
คือผมตื่นแต่เช้าเพื่อมากินซุปวัวโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะครับ
กินซุปกระดูกวัวหมดแล้วก็ต้องปิดท้ายด้วยสิ่งนี้ค่ะ กับกรอบด้วยนะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ตายตายทำไมมันใหญ่สักขนาดนี้แล้วคะคุณขาแต่ก็อร่อยกันใช่ไหมล่ะ
แหมกินแล้วทำให้นึกถึงสมัยก่อนนะคะเนี่ย
ซุปกระดูกวัวค่ะ
ข้าว
โอ้นี่ค่ะข้าวตัง
ตรงนี้เลยครับ
หม้อเหล็ก
หม้อเหล็กเท่า
หม้อเหล็กเท่านั้น
เท่านั้น
นั้น
อาหารที่ทำมาจากหม้อเหล็กทำให้นึกถึงบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นของบ้านเกิด นอกจากความอร่อยแล้วมันยังเติมเต็มความรักให้กับหัวใจของคนทานได้อีกด้วย คุณว่าจริงไหมล่ะคะ